EcocomShop จำหน่ายอุปกรณ์ระบบโทรศัพท์และอุปกรณ์ระบบ Call Center ครบวงจร
การเปิดโปรแกรมโทรศัพท์ ท่านสามารถคลิกเปิดโปรแกรมโทรศัพท์ที่ไอคอน X-lite จากนั้นโปรแกรมโทรศัพท์ก็จะปรากฏขึ้นมา โดยหน้าจอของโปรแกรมโทรศัพท์จะต้องแสดงคำว่า Ready และหมายเลขภายในของโทรศัพท์ จากนั้นกดปุ่มสายที่ 1 ปุ่มวางสายสีแดงจะปรากฏขึ้นมา ระดับความดังของหูฟังต้องมีไฟสีเขียวขึ้นมา เมื่อทดสอบเคาะไมโครโฟน ระดับไฟสีแดงทางซ้ายมือจะต้องปรากฏขึ้นมา โทรศัพท์ก็พร้อมใช้งาน หากท่านยังไม่ต้องการใช้งานก็สามารถพักโทรศัพท์ไว้ได้ เมื่อต้องการใช้งานก็กดที่ทูลบาร์
สอบถามรายละเอียดสินค้าได้ทางเว็บไซต์ www.ecocomshop.net หรือโทร 063-269-6351 และ 063-269-6364